โอเค
วิธีการทำกุ้งเต้นนะคะ อันดับหนึ่งเปิดฝาออกมาค่ะ ระวังนะระวังนะเดี๋ยวมันจะโดด พอเปิดฝามาปุ๊บโดดไปแล้วหนึ่งตัว เชื้อโรคไปทำงานวันนี้มันหยุด ลงไปด้วยน้ำมะนาวปวดแสบปวดร้อนเล็กน้อย ปิดมันไว้นะคะ
พลิกพลิกพลิกเร็ว
โอ้
เร็วเจ๊ออกมาสองตัวแล้ว
ออกมาสามตัวแล้ว
สามแล้วสี่แล้ว
สี่ห้า
ว่าไม่ได้กินแล้ววันเนี้ย
เยี่ยม
ตอนนี้ ยังพลาดไม่ได้นะคะ
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยว เราก็ทำการ
เร็ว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 
เจ๊เหมือนไฮโลเลยอ่ะ
เร็วเร็วเปิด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 
อาชีพเก่า
ครับ
มันดีแล้ว
แน่
เอาเร็วหน่อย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 
มันเริ่มจะตายแล้วมันเริ่มจะตายแล้ว
สมาชิกผู้ร่วมทำบาปนะครับ
แทงเสียแทงเสีย
ลอง
เกินไปแล้วอันเนี้ยเขย่าอีกหน่อยเฮ้ยก็จะกินอย่าง
เปิดมาทางนี้ดิเปิด
ต้อง
เดียวเลย
มาทางนี้ดิ
เขย่ามันสักแป๊บหนึ่งอะ รอพริกมันฆ่ามดฆ่ามด
เอาละครับ
ฆ่ากุ้ง น้องส้มกินไหมลูก สดสด
แลบลิ้นอะ
ไปตั้มคนแรก
แลบลิ้นทำไม
สดสด
มา
อะ
อ่ะเปิด
ทัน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 
ให้รู้ก่อนว่ายังไม่ตายอ่ะ
แล้วจะน้ำลายไหลทำไม
ยังไม่ตายนะครับ
โอ้ โห
ไว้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 อ่ะ
โอ้โห